สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอหนึ่งคันนะครับผมสำหรับสายอีโคคาร์สายประหยัดนะครับผมในราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมกับคันนี้นะครับ NISSAN MARCH นะครับผมอีโคคาร์ที่ได้รับความนิยม อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถที่เล็กกระทัดรัดประหยัดนะครับผมและอึดถึกทนนะครับผมคันนี้นะครับมีความพิเศษนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สและที่สำคัญยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับผม เจ้าของเดิมเป็นคุณพยาบาลนะครับผมได้รถใหม่จึงนำมาขายให้เรานะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถของพยาบาลนะครับโรงพยาบาลชื่อดังย่านบางแคนะครับผม ยางนะครับก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับเป็นยางปียี่สิบสามนะครับผมนี่นะฮะ โดยรวมยังสวยนะครับผม สีบรอนซ์เงินจากโรงงานนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยนะครับผมอยากจะให้สีสดๆใสๆนะครับถ้าคุณไม่พอใจสามารถเคลมประกันชั้นหนึ่งได้นะครับผมยังมีประกันชั้นหนึ่งเพื่อให้คุณเปิดเคลมได้อีกนะครับผมนี่นะฮะรถอายุประมาณนี้นะครับผมคันนี้จดทะเบียนปีสิบสองนะครับผม รถอายุประมาณนี้มีประกันชั้นหนึ่งนะครับเข้าศูนย์บริการ ตลอดนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในกันนะครับ ภายในนะครับก็เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานเราทำการถอดเบาะทั้งคันรวมถึงพรมมาซักสปาให้หมดทั้งคันนะครับผม สะอาดแน่นอนนะครับผมพร้อมอบโอโซนฆ่าเชื้อเป็นอย่างดีนะครับผมนี่นะฮะโดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับผม สวยงามนะฮะ อีโคคาร์แสนกว่าบาทนะครับได้รถปีใหม่ได้รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างประกันชั้นหนึ่งและมีประวัติชัดเจนแบบนี้นะครับ สวยๆงามๆเลยครับคันนี้นะครับวิ่งมาแค่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นกว่ากิโลแท้ๆนะครับแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ ของ Nissan March นะครับก็ไม่ ไม่เล็กไม่แคบจนเกินไปนะครับผม นี่นะฮะก็ ถือว่ากว้างอยู่นะครับผม ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผมยางอะไหล่ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับหลุมต่างๆสวยงามนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะก็ใส่ของได้นะครับเบาะ สามารถพับลงไปได้นะครับผมนี่นะฮะ อีโคคาร์ ราคาเบาๆเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะครับสตาร์ททีเดียวติด เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมพับข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผม เซ็นทรัลล็อกนะครับนี่นะฮะ สวยงามนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับเราก็ทำการสปาต่างๆให้ครบหมดแล้วนะครับเอาไปก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะครับสวยๆงามๆนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนภายในนะครับ ไม่ได้เล็กจนอึดอัดนะครับผมไซส์กำลังกระทัดรัดนะครับ เหมาะกับการใช้ในเมืองหรือต่างจังหวัดนะครับผมนี่นะฮะรถประวัติดีแบบนี้นะครับผมไมล์น้อยแบบนี้ ปีใหม่แบบนี้อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันแบบนี้ มีประกันชั้นหนึ่งแบบนี้ ประวัติชัดเจนแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีมากันบ่อยๆนะครับผมนี่นะฮะเราขายให้แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะ สำหรับรถ NISSAN MARCH ปี สองพันสิบสอง นะครับผมรถของคุณพยาบาลนะครับผมแกได้รถใหม่นะครับไป turn เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็เลยแบ่งปันมาให้พวกเราได้ใช้งานกันนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับสำหรับรถ NISSAN MARCH คันนี้นะครับอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนนะครับขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะครับถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจริงๆมันจัดได้แหละครับแต่ของเราไม่ใช่เต็นท์ไม่มีไฟแนนซ์นะครับเราเป็นแค่คนซื้อมาขายไปเอามาเก็บงานนะครับแล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆได้ใช้งานกันนะครับฝากเพื่อนๆติดตามช่อง TikTok ติดตาม YouTube ติดตาม Facebook ไว้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับใครหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่อยากซื้อให้คุณหนูขับขี่ไปทำงานขับไปโรงเรียนนะครับหรือเอาไปหัดขับนะครับผมแนะนำครับรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ประหยัดอึดถึกทนนะครับแล้วก็ยังทำประกันชั้นหนึ่งได้ก็ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับในปัจจุบันคุณก็สามารถเอาไปใช้งานกันได้นะครับเผื่อไปขับถลอกปอกเปิดอะไรมาก็ยังเคลมประกันได้นะครับผมใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับรีบจับรีบจองมัดจำได้มัดจำมีบริการส่งทั่วประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ